ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ค่ายยักษ์กันตนานะคะ ถือเลิกดีวันนี้บวงสรวงละครทีเดียว 5 เรื่องรวด
โอ้โห
แต่ละเรื่องนี้นะคะคุณ
ครับ
ดึงพระนางระดับแนวหน้ามาประชันบทบาทกันอย่างคับจอเลยทีเดียว
ไหนลองดูสิครับ
เรื่องแรกเลยดีกว่านะคะจำปารำพันละครเชื่อมความสัมพันธ์ไทยลาวค่ะ เรื่องนี้เนี่ยได้ซีศิวัฒน์ประกบนุ่นวรนุช
อืม
การบ้านหนักเนี่ยนะคะ ก็เลยตกกับนางเอกค่ะเพราะว่าต้องร้องเพลงแล้วก็ฝึกภาษาอย่างหนักเลย
ครับ
หนักค่ะ เพราะว่าอย่างเพลงที่อัดไปเพลงดวงจำปาเป็นเพลงลาว ซึ่งแบบดังมากที่นู่นเลยแล้วมัน คำมันเป็นภาษาลาวค่ะ แต่มันก็เหมือนไทยผสมนิดๆนะคะ แต่ว่ามันก็ยากอะด้วยสำเนียงด้วยแบบดนตรีมันจะแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยก็ยาก
เรื่องที่2ค่ะ ฟ้ามีตะวันหัวใจฉันมีเธอ
เรื่องนี้พระเอกเป็นใครนางเอกเป็นใครครับ
ศรรามเทพพิทักษ์ประกบจุ๋ยวรัทยาค่ะและเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีโลเคชั่นสวยๆให้ติดตามกันทั้งเรื่องเลยด้วย
อืม
ตามเท่าที่อ่านบทนะฮะ น่าจะเป็นซีนที่แบบคนดูอาจจะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีเรือยอชต์มีบอลลูน มีอะไรที่อาจจะไปถ่ายที่ location แปลกๆ ในเรื่องของ location ก็น่าจะสร้างความโรแมนติกได้
ก็ดีใจค่ะที่ไม่ได้มาเจอพี่หนุ่มเพราะว่าก็ติดตามผลงานพี่หนุ่มมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
<laughs> ตั้งแต่เด็กๆใช่
ตั้งแต่เด็กๆโตเป็นสาวแล้ว
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ